สบายดีเด้อสบายดีหมดทุกคนเนาะตอนนี้น้องทิพย์ก็กำลังสิไปเฮิรนไอ้โหดเนาะทุกคน อันนัดเพิ่นว่าว่าสิไปกินข้าวอยู่เฮิรนเพิ่นเนาะทุกคน อันนี้ มีผักบงกับมะฮุ่งเนาะทุกคน แล้วก็สิไปแวะอันซื้อปิ้งหมูแถวทางพร้อมเนาะทุกคนไปกินอยู่เฮิรนไอ้โหดแล้วก็น้องทิพย์มีแกงหน่อไม้นำเนาะเอาไปกินอยู่เฮิรนไอ้โหดไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อปิ้งหมูแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็สิไปเฮิรนไอ้โหดเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาเฮิรนไอ้โหดเลยเนาะทุกคนเนาะ เราสิเริ่มเฮ็ดกินเลยบ่ ตอนนี้เรากำลังสิเริ่มเฮ็ดเลยนะทุกคนน้องทิพย์เลาะมะฮุ่งแล้วแล้วกำลังสิมาขูดมะฮุ่ง แถวเฮิรนนั่นเจอ มันบ่ดับมื้อนั้นมันบ่ได้ยั่ง ส่วนสันไส้กันทางยากที่พอขับรถว่ะ
โอ้ไม่ได้มากแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวมาหาร
โหมา เฮาน่ะไอ้โหด ว่าจะได้โต๊ะคือเจ้านี่นะตั้งแต่ปีกายที่ชื่อนี้เนาะ
หนังเมื่อวันนี้นะ สะอาดอยู่สะอาดอยู่ น้องทิพย์มีแต่ได้กินข้าวเทงก็เดียวเนาะ
ยัง
เนี่ย
จงท้องมากินตำบักหุ่ง
ข้าวเทง จมสองกินตำหุ้ง
ไอ้โหดว่าสิตำ
มาแล้วโตแล้วเนาะ
แม่ว่าไอ้โหดสิโชว์ฝีมือ
ตำจะใส่หม้อยเลย คือเจ้ากินก็ดีแซ่บมุ่งกินแห้งแล้วเลย อืมครบกันเยอะขนาด
กินจะคน
กินสามคน
กินได้แล้วว่ายาคาร่ำหรือว่า
กินได้มาสุย่างแล้วแม่กินนี่นะ ที่เฮาสี่เดินแล้วได้ซื้อสี่เดินแล้วบ่ สี่เดินเต็มแล้ว วันนี้มาซิมฝีมือน้องทิพย์มานี่ เอาเคยกินฝีฝีมือตัวจักเถอแล้วพวกอายนะ
แต่หึงนะ
กินอยู่เฮิรนผู้น้อง
อืม
ป่าตอนป่าไส้เคยไปหาป่าตอนป่าไส้อยู่หน้าน้องทิพย์คักได้ ปีนี้ลาได้จักเถอละ
หากยามเช้านี้ยามลองเบิ่งนะ
น้ำมีแต่ในลายเนาะ
น้ำซื้อมาหลายเติบแล้วแต่ว่าป่ามันมีทันได้ลงหลาย
อืม ต้องเดินสิบเพ่งคุณบ่
เออเดินซีไปพุ่นแหละ
อืม
มันจังลง
ตอนนี้ก็เดินสิบแล้วแต่ว่าต้นต้นเดินสิบอยู่
สูง
นับจันนับตามจันทรคตินะเดินสิบลาว เขามักว่าเดินสิบลาวที่จริง ภาษาสากลเขามักว่าจันทรคติ ปกติน้องทิพย์หิวข้าวหรือว่ากินข้าวเทงน่ะประมาณจักโมง
เขากินข้าวเที่ยงนะสองสามโมงบ่
ปาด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 
คันได้เยอะปานเลยได้ตอนนี้ก็
อืม
เพราะว่า บ่ได้สู้กินข้าวเที่ยงกินข้าวเช้าสว่าง
ตอนนี้ อืมจักโมงสายนะ เก้าโมงคุณบอก
อืมแปดโมงเก้าโมงมันก็ยังกิน
อืม
บางเทื่อก็กิน กินเช้าอยู่แต่บางเทื่อมันก็บ่เยอะตอนเพล
นี่
พู้นแหละบัดเรานึ่งข้าวพู้นแหละเราคิดเยอะนะ
อืม
เรานึ่งข้าวแล้วเราก็กินพร้อม
มันก็ดี
พอบ่
มันก็ดีเป็นกระเพาะเนาะ โอ้พอแล้วเนาะสามคน
อืมพอแล้ว
เอามีแนวกินหลายอย่าง น้องทิพย์แกงหน่อไม้ หาซื้อหน่อไม้นะ ซื้อเอาบ่
อยู่หน้าแม่เราไปหา
เออ มีแกงหน่อไม้นำ แล้วก็หมูนำ ก็หมูย่าง
เอาเยอะมากอันนี้
แล้วก็แล้วก็เอามาแต่บ้านนากระป๋องไปเลย เอาหัวเทวเอาน้ำหมู อยู่หน้ามันละเป็นหลาย มันดี
มันคือบ่ออกไงโห
อืมโมแต่เอิงแต่เช้า
เจ้าเยอะเข้าเลย
เกิน
ตอนนี้ก็ขูดมาหุงพ่อแล้วนะทุกคนเราก็สิเริ่มตามกันเลย เธอมาคิดจักหน่อยโหด
เอาขาดมาในน้องมาว่า
เนี่ยมีอยู่นี่จ้ะ ซีบมาเซอร์ซีบมานะทุกคน มาคิดอัน มาคิดอันนี้เสือเฮานำ เขาสั่งมันต่ำไว้ ห้าผัดกินมาคิดห้าผัดมาคิดอันย่างเองอะเด้ ต่ำมันก็กรอบก็แหละไว้อยู่
ใครอยู่แล้วนะ โอเคไหม
ก็ยังเก็บเอาเนาะ พอละ พอปะจ๊ะ ใส่บ่
มันเป็นลายบอก
พอละ
มันเป็นระเบียบเรา
เอาออกอีบ่ซะ
เออ มันต้องอยู่
อ่ะแปดมา เอาเขาสิเธอซีบมากแล้วเขาเอาออกอัน สองมากกันยังแปด ผู้สาวน้อยเอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮายังอยู่อัน ขั้นตอนที่ประหยัดมัธยัสถ์อยู่ ยังบ่ฮอดขั้นตอนที่ลงทุนเสียมัน
อืม
ฮอดขั้นตอนลงทุนจั่งสิซื้อตัวแพงตอนนี้เรายังอยู่อันขั้นตอนประหยัดมัธยัสถ์
ขั้นตอนเริ่มต้นอยู่เนาะ
อือก็เลยประหยัดมัธยัสถ์
ตอนนี้
พอใช้แล้วก็ใช้ไป
ตอนนี้น้องทิพย์กำลังเฮ็ดช่อง YouTube เด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามเด้อช่องแล้วทิพย์
น้องทิพย์สาวผู้ไทย
สาวไทยเนาะ
เลยอ๋อ
หอมแล้วบัดนี้เออ
เสื้ออีกบ่ไอ้โหมาคิด
อ๋อนี่เซอร์มีหลายเลย
ซื้ออยู่เสื้อโคกมันนะคักเลยคนอันนั้นว่าคักบ่
ซื้ออยู่ตลาดนักการนี่บ่
ซื้อแต่เหิงนะ
อืม
เสื้อไปได้นะแวะแล้วซื้อมะนาวแล้วซื้อน้ำตาลก่อนซื้อน้ำตาลก่อนคือเขาคิดว่าเท่าเฮิรนเฮาได้มีมดนะไอ้โหดเอ้ย
อืม
มดตึกน้ำตาลนี่นะเมื่อน้ำตาลอยู่ทงเลยจนอัน จนได้เอาขึ้นค่าเวน
อืม
ถุงน้ำตาลนะ
ใส่น้ำตาลลงไปก็มะนาวเลยโอ้ไวน้องทิพย์เฮ็ดปุ๊บปับปุ๊บปับเลยสมกับเป็นผู้สูงผู้เยอะดิ
เกลเกลอีมาซะ
<laughs> อันเด็กน้อยเล็กงแง่วเนี่ยเด้อ
โอ้เฮาบ่ได้หาเสียโปโลเปงเวงโปโลเปงอะไรเฮาเห็น
มันเป็นมันเป็นผู้สาวคักมาเลยเฮ็ดสิเดียวกับคองเลยกันสิบแล้วปีนี้นะ
สิบแปด
เอออีเป็นสาวคักเลยสิบแปดนางงามประจำเมืองอัสสครนั่นนี่มันคล้องแซมอยู่ตอนนี้มันมีผู้ใดมาโค่นบัลลังก์
อืมโกนบ่ได้แล้ว
เพราะ
บัลลังก์แน่นอยู่
เพราะว่าเขาไม่ได้จัดงานนี่บอกว่ามีผู้ใดโค่น
อืมซื้อมาหนึ่งก่อน ถ้ามันบ่ส่งมันจะซื้ออีก
โอเคมะนาวลงประมาณนึงก่อนน้องทิพย์บอกเสื้อแต่ไปได้ปรุงนะบอกไปได้ธรรมชาตินี่ก็เสื้อบอก
ซื้อบนกัน
แซ่บเสมอแล้วคนเดียวจ้ะแล้วก็เสื้อฝีมือนางงามอยู่ดอก
โอ้
อืม
เออบ่ได้ความบ่
เติมแล้ว น้องทิพย์ถามหาน้อยคอย
คันความแล้วสิฟ้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้แล้ว
ไปแน่นอนตกเตง
อืมหอมเด้ปลาแดกเราน่ะเจ้าเสิร์ฟพี่เตยเนี่ย
โอ้ยประเดนบ่าวอันนำมาฝากนั่นเอง
อืมเอามาแต่โฮฮันทาโก
บุญมีนั่นเด้
เซลแต่ถ้าโฮฮันทาโกเอามาเฮ้อ
นี่แม่ค่อยเฮ็ดเองเป็นเป็น เอามาฝากค่อยเฮ็ดเป็นเอง
เอออันอันลาวต่างหากอีกอีกกระปุกหนึ่ง
ขอบใจ
แต่โฮฮันทาโกเนี่ย
จิ้มก็ เติมน้ำตาลอีก
ตัวก็มักหวานเนาะ หวานหวานส้มๆยังแซ่บแม่นบอก
อืม
ต้องแบบนี้ ปีนี้แล้วน้องทิพย์มอเลอร์ละ
อืม
เรียนมอเลอร์แล้วปีนี้
จบแล้ว
เออ จบปีเมื่อกี้นี่เนาะ จบมเจ็ดเรียบร้อยน้องทิพย์ก็จุกเล่จุกเล่หลายเธอเลยเป็นนั่นเลย
แซ่บนะ
<laughs>
จบปีอัน ปีก่อนบ่บ่แม่นได้สุดเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ้าวแม่นบอก
บ่
เออสองปีนี่แหละจ้ะเนาะ
แม่น ปีปลายเอาจบมานี่นะ
อืม เรียนว่าจบจบเฮนสองพันสิบสี่นะมีแม้
บ่
สองพันสิบสามคุณ
แม่นบ่ไอ้โหด เฮาน่ะจบปียี่สิบสี่ปีนี้ปีนี้น่ะยี่สิบห้า
อืม อืมก็ปีเมื่อกี้นี่นะเนาะ มันมาจบมาสองปีแล้ว ตัวตัวที่อยู่แต่ซื้อปีปีเมื่อกี้นี่เนาะ ที่อยู่แต่ซื้อน่ะ
เออ
เอาปีที่สองเออก็ถือ
เออเฮาปีที่สอง
เอาปีที่สองเลยจบมาเอาปีที่สองแล้วปีนี้
ไว้มันเฮา
ตัวเอาซื้อแล้ว ไปไปกินเสือแล้วกัน
ป้อนข้าวซิรีแลกบ่ อู้บ่จักผมบ่จักเลย สาโห
น้ำมันเอามาเอาประตูนี่มีน้ำเอาคนจะตั้ง
ปกติ
อืม อืม หอมเด้
เป็นนุ่มเฮาแน่โหด
โอ้หอมเด้หอมเด้
เป็นของเฮานะ
ฝีมือน้องทิพย์สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง มีท่านได้กินกับขนาดละน้ำลายเอก
ใช่ไหมโหด
หืม
แซ่บเลยนะ
แซ่บนะ มีซิมก็ได้จ้ะตัวซิมมาแซ่บแล้วก็คือแซ่บสไนติแมโคอีแมโคหายเลย
อืมบ่ฮะ
ไอติเมไอ
เสื้อจานนี่นะ
เอาตำบักหุ่งเซอร์นี่หรือว่าเอาแกงหน่อไม้เซอร์นี่เนาะ บ่ไอ้โหดเอาเซอร์ตัวเลย
โอเคตัวเยอะตัวเยอะโลด ตำหุ่งใส่จานนะบอก
บ่
อืมแล้วแต่โต แล้ว
นมดีนั่นนี่แล้วมันกินนมเลย
ตอนนี้น้องทิพย์กำลังเอามะกะถิน โอ้ยมะกะถินเพื่อต่ำๆนึง ครับกะลีนะโพนะกะน้องทิพย์เบิ่งเลยตัวตัวเริ่มมันอ่อนหลายก็มีเอา มะกะถินอยู่เฮิรนค่อยๆพี่น้องนะฮะคักๆทั้งหมดนะโพเยอะๆทั้งหมด อยู่ต่ำๆน้องทิพย์ ยื้อเอาโลดมีต้องแมนอีก นะฟังพี่กะเลอะเอา โอ้ย
พอบ่ไอ้โหด
พอแล้วบ่
พอแล้ว
เหลือแต่
เอาหลายก็กินบ่หมดก็เสียดายเด้
อืมนะโพเทิงผู้นะผู้ หลายนะผู้เทิงผู้แห่ง แห่งดกเทิงเทิงผู้นะ หลักมีแม้นเท่ากกนี้อีนะกกผู้นี้ นะกกนั้นแห่งดกคนที่น้องนะผู้ อืม จนมีเยอะมันเป็นหลายแล้วก็ตอน มีท่านได้เป็นนะนะเห็นเฮิรนเพื่อก็ขึ้นอยู่คอน้ำเขาผู้แหละเดี๋ยวมากินกับตำมะฮุงจะมากินเมงนะ มันมีนะเฮิรนผู้เจ้าแล้วก็มีเยอะไปเริ่มมีหลายแล้วก็
งามมาเลยเนาะ
แม่นนะ ลองมากระถิน
กินกับตำหน่อไม้เค็มนะ
แม่นบ่
กระเพาะคือ
เอาอ๋อ หน่อไม้ทงหน่อไม้ดองเนี่ยตัวกินไม่ได้
กินได้ แต่ว่า กินแล้วก็เจ็บกระเพาะ
นี่
แต่ว่าจำนี้นะพอดีโลดจำนี้นะ
อืม
จำนี้นะจำนั้นนะ
พอดีป่ะ
พอดีกินกับตำหน่อไม้เค็ม
อ๋อ
จักมื้อสิสิตำสู่กิน
โอเคจัดไปเป็นแต่แซ่บแท้ หน่อไม้ส้มโหลดบ้า แนวแพ้กระเพาะทั้งหมดซ้ำ อืม มาแต่น้องทิพย์อันนี้ แกงลูกไม้
ผักแม่น บ่ล้างได้จั่งสิสั่งกัน
แม่นบ่
เอ้าอันนี้ผู้เฒ่า แบบ
พูดตาเขาว่านั่นเลยวะ
เอาแบบแบ่งหั้นแบ่งนี่หั้นนะ ไปกินอยู่เรือนผู้นั้นผู้นี้แบบไปกินอยู่เรือนพี่น้องบ่ไปกินหั้นนี่นะ บ่เฮอล้าง
หมายถึงว่าเบบ
สิสั่งกัน
บอกว่าเจ้าภาพนะเป็นผู้ล้างนะสมมติว่าเราเอาเฮอเขาในนี่นะ เขาเอาเอาแบ่งเอาแกงไปแบ่งให้เขาแล้วก็เขาล้างเองอยู่หั่นเลยนะบ่ให้ล้าง
บ่
คันถ้าเขาล้างมาส่งละได้ในนั้นบอก
เขาล้างมาส่งก็บ่ได้
อ้าว
บ่เฮอล้างเลยหั้นนะแบบเพิ่นเฮาเอามือเฮิรนเฮาคืนแบบแบบบ่ล้างหั้นนะ
อะไรในนั้นเอง โอ้ยในนั้นก็มี อายจะมีแต่ล้างในส่วนหลายยันแต่เขาเอาสิโอ้ยเอาแบ่งไปเฮ้อแล้วก็มีล้าง โทยก็ได้ อืมในนั้นอีกเนาะ
เออเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้เสือแนวนั้นแหละแต่เก่าจะกลับบ่เฮอล้างอะไรใด
อืม
ไม่ต้องล้าง
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ยังถืออยู่เนาะ
อืม
มันก็ยังได้ผลคือเก่าบ่
บ่ฮู้
คันถ้ามีล้างกัน
เออ แบบแบ่งเป็นโทษก็ต้องอันเขาเอาถ้วยเขาเอาถ้วยตักสถ้วยเขามาเฮาก็ต้องเอาถ้วยเฮาไปรัดเอาแล้วเฮาก็ทอดสถ้วยเฮาแล้วเขาก็ถือเมื่อโลกแบบนี้นะแบบนั้นแห่งดี
อืม อืม อืมส่วนหลายเป็นอันนั้นแหละแต่เก่าเคยเห็นอยู่ตอนอายังน้อยกะ อ่าแนวกินก็หลายอีหลี
มาเด้อมาเด้อ
ซ้ำสิกิน
มาเด้อเฮาเฮาเฮาสนใจแต่ตัวนี้แล้วล่ะ
อ๋อสนเจอมาก่อนนั่น เดี๋ยวจังมือ
ไม่ได้กินเถิงแล้วนะ
จังมือสิชวนไปเอานำผู้บ่าวบ้านนากระปง เขามีต้นมัน
เออไปไป
ไปเอาอยู่ต้นมันเลย
จะเห็น จะเห็นอยู่อ่าเป็นแม่งซ้ำ ได้เห็นอยู่ต้นมันนะ
อืมไปกินอยู่ต้นมันเฮาเราโคสู้กินอยู่เทงหน้าผู้แห้งคักละบ่
หน้าเป็นแม่ง
อืม น้องทิพย์และซ้ำตายอรไทยอาจจะซึมีค่อยแต่งตัวเซ็กซี่ อย่าเห็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะเนี่ยแล้วน้องทิพย์ไปหามาเลยก็แต่งตัวเรียบร้อยตลอด
บ่เห็น ตายอรไทยคือไอดอลในดวงใจ
เออ <laughs> ลืมบอก เอฟ ซี ว่าน้องทิพย์ก็คือนักฮ้องคือเดียวได้พ่อแม่พี่น้องนี่ อ๋อหลายอัลบั้มแล้วนี่ แล้วยังแอนเดียวกินข้าวแล้วกันยังถามเดียวเล็กๆน้อยๆประวัติความเป็นไปเป็นมาพ่อเฮ้อพ่อแม่พี่น้องที่บิทันได้เคยเบิ่งละได้หูนำมาน้องทิพย์ละคือผู้เลอ
ไม่ได้รักน้อยก็
ลงมือดู
มาเด้อ มาเด้อทุกคนมากินน้ำเดียวเด้อมากินข้าวน้ำเดียว ตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้ปิ้งหมู
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อน้องทิพย์โซนมาได้
ซีมือตำมะฮุ่ง สีมือกูเจ้า
แม่กินนี่ว่าคือหอมแท้เออมันผู้เจ้าตำคือมีหอมสำน้องทิพย์ตำ
บ่ผู้อื่นตำนั่นคือว่าหอมหอมผู้เจ้าตำคือว่ามีหอม เพิ่นก็ตาม
แต่บัดกินที่ก็อันเบอร์และแซ่บบ่ เป็นเบอร์แซ่บนะ ระดับเคยฮอดบ่ายโมงละ
ง่ายโดน
บ่ายโมงห้านาทีพอดีพ่อแม่พี่น้องเลย
ง่ายโดนโดนนะแต่แซ่บ
อืม ถ้าไปกินแกงหน่อไม้อยู่ทิ้งหน้าตัวแห้งคักเลยเนาะ เดี๋ยวจับมือก่อน เออฝนอย่าตกก็ตอนนี้พายุเฮาอยู่
เออปิ้ง
พายุเฮาแล้วมีเยอะเฮาดงเฮาป่าไปเลยเลยน้องทิพย์เนาะ อยู่ตามเฮินตามโฮมตามเงาเทงให้เทงหน้ายังไข่อยู่ได้ โอเคขอตัวกินข้าวน้องทิพย์แซ่บๆก่อนบัดนี้ เบิ่งก่อน เออเบิ่งเออเบิ่งแนวกินก่อน อืม ผักกระเต็มกระโตก
เสียใจเอาไว้ เดี๋ยวเราย่าแล้วไม่ละอ่อน
เอา
มีคลิปตุ่นหลายๆบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
บ่คือแต่เก่าบ่
อืม
เพราะแต่เก่า คลิปคลิปเจ้าหลาย
ไหนมา
แบบพอจะเบิ่งผู้เจ้าก็ได้สองสามมื้อเพื่อจะได้เบิ่ง
โอ้ยดี มีไป
แต่บ้านอันน้องเดินนะ จะอ่อนเขาได้อะไรเขานะ
เอาเอาเข้าไปเอา ยอกเข้าไป
อาศัยเอ้ยก็จำดีนะ
ใจเอ้ยที่จะทำเดียวน้องแกล้งน้องลายก็ให้ จะโห แล้วแต่มึงแกล้งน้องมึงแกล้งผม
เรือแกงโตลูกแม่ แม่บอก
แมว
อืม
ปกติเสียหอแกงแต่ว่ามื้อนี้นะ เมียไปตึกจะลุง
คุณแม่แต่กินบอก
พูดกันเลยนะ
โอ้แซ่บเลย
เมียไปตึกจะลุงแล้วก็ไปเอาเมฆ
อืม
มันไปตึกจะลุงมันบ่ได้ บ่ได้แล้วก็ยืมมา แล้วก็เข้าไปเอา
วันนี้นะ
ว่าพอดีแม่เขาแกงไว้แล้ว แล้วก็เสร็จน้ำเจ้าอยู่ได้ยายเจ้าอยู่กินข้าวเสร็จถามอยู่ไปเอาเมฆแล้วก็ท่าเอาแกงมา
ทำเลยนั้นนะคุณไม่สนใจเอง มาเลยแบบนี้จ้ะ เบิ่งซะไปเห็นตัวนั้นนะอิ่มเด้อ
แซ่บอยู่บ่ หืม แซ่บอยู่บ่
ใช่
ไม่อยู่ <laughs> จะเห็นว่าบ่แซ่บมาเลย
ผมไม่เอาให้หวาน
ตอนนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคน ขอขอบเจอทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพบกันเมื่อคลิปหน้าบ๊ายบาย